ครับสวัสดีครับ พบกับสวนทุเรียนภาคอีสานนะครับ สวนทุเรียนอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ อีสานบ้านเฮานะครับ ทุกวันนี้ก็ภาคอีสานนะครับ ก็ปลูกทุเรียนอ่าได้ผลผลิตหลายสวนหลายเจ้านะครับ สวนของเราก็ จะเป็นปีที่สองนะครับ อ่าที่จะฝึกทำ ปีแรกก็ได้ชิมไปแค่ห้าต้นนะครับ ปีนี้ ทุเรียนเราได้สี่ขวบนะครับ ปีที่แล้วสามขวบก็ได้ชิมแล้วห้าต้นนะครับ ปีนี้เราจะเอาสัก ไม่เกินร้อยต้นนะครับ เพราะว่าเราเป็นมือใหม่อยู่นะครับ อ่า แต่เราก็ได้ชิมอ่าบ้างแล้วนะครับ ทีนี้วันที่สิบสามนะครับ เราก็จะเริ่มอ่า โฉบสารนะครับ เพื่อ จะทำดอกนะครับ อ่าไม่รู้ว่าช้าไปหรือเปล่านะครับ เพราะว่าความพร้อมของเรา ไม่ค่อยพร้อมนะครับ ปีนี้ทำใบไม่ค่อยได้สวยนะครับ แต่เราก็จะทำลูกบ้างนะครับ ตั้งแต่วันที่สิบสามนี้เราโฉบสารนะครับ อ่าเราก็จะ เอ่อ พอ โฉบสารเสร็จนะครับ เราก็จะสะสมอาหารไปเรื่อยๆนะครับอ่าจนได้ ดูว่าเขาอ่าพร้อมที่จะงดน้ำนะครับ เราก็จะงดน้ำประมาณ อ่าหนึ่งอาทิตย์นะครับ แล้วก็ดูอาการแล้วก็เปิดน้ำให้น้องนะครับ ปุ๋ยทางดินตอนสะสมอาหารเราก็จะใช้ สูตรเสมอ หรือ แปดยี่สี่ยี่สี่ อ่าเราก็จะสลับกันใช้นะครับ ทางใบเราก็ จะใช้ ปุ๋ยสูตรปุ๋ยเกตนะครับ สูตร สามสิบสามสิบสามสิบ ศูนย์สามสิบสามสิบนะครับ เพราะว่า อ่าเราจะสะสมอาหาร อ่าหรือว่าเราจะใส่สูตรเสมอก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่บางส่วนนะครับ เราก็จะใช้สลับกันนะครับ อ่าแล้วก็บวกแคลเซียมโบรอนไม่ขาดนะครับ อ่าเพราะว่าแคลเซียมโบรอนนี้พืชเขาต้องการตลอดเวลานะครับ อ่านะครับ อ่าปีนี้ก็ความพร้อมของเราก็ไม่เต็มร้อยเด้อพี่น้อง เพราะว่า เราทำชุดใบเสียไปนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็สะสมอาหารไปด้วย อ่า บำรุงไปด้วยนะครับสะ อ่าดูแลไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า น้องถึงเวลาที่จะ อ่า เอาทำดอกแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะช้าไปหรือเปล่าไม่รู้นะครับ บางคนเขาก็ งดน้ำแล้วครับ แต่ที่สวนทำช้ามากนะครับ ปีนี้เพราะว่าความพร้อมไม่ไม่ได้นะครับ ขาดความพร้อม แต่ไม่เป็นไรนะครับ ปีนี้ก็แค่ อ่า เป็นปีปีแรกก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า จะหัด อ่าจะหัดน้องให้ มีดอกมีลูกนะครับ ถือว่าหัดนะครับ ปีนี้เพราะว่าอายุน้องแค่สี่ขวบเองนะครับ ถือว่าเพิ่งหัดนะครับ หัดมีลูกนะครับ อ่า ปีนี้ไม่รู้ว่า อ่า บางคนเขาก็ได้งดน้ำบางคนก็ได้ดอกแล้วนะครับ แต่ทางเราช้ามากเลยนะครับ <laughs> ปีนี้ อ่า แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่า ความพร้อมดูท้องกิ่งนะครับ ว่าน้องเขาสมบูรณ์เขาก็จะมีท้องกิ่งที่อวบอ้วนนะครับ เราก็จะเลือกเอา ได้ไม่กี่ต้นนะครับ ทุเรียนเราสองร้อยกว่าต้นเราก็จะได้ประมาณไม่เกินร้อยร้อยต้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะเลือกเอาต้นที่สมบูรณ์นะครับเพราะน้องอายุน้อยนะครับเพื่อนๆอ่ารอติดตามผลงานกันต่อไปนะครับ